เดี๋ยวผมโทรหาเพื่อนผมดีกว่า โทรหาเพื่อนผมดีกว่าว่าจะไปไหน เพื่อนผมไปไหนวะเนี่ย ทุกคนว่าเพื่อนผมไปไหนทุกคนว่าเพื่อนผมไปไหนเนี่ยฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
เพื่อนไปไหนเนี่ย เที่ยวอีกแล้วเหรอ
ไม่พาดิวมากินไหที่เหลาดิวอยากกิน
อ๋อ เปิดไม่ได้เพื่อน พิมพ์อยู่
พามาทำหน้าที่พี่ชายไงวันนี้
อ๋อไม่เพื่อนไม่ค่อย stream เลยอะไปไหนอ๋อช่วงนี้
เอ้าก็ไปไหนอ่ะก็ผมก็ทำงาน
ไหนวันนี้บอกจะ stream ROV ด้วยกัน
ผมพาน้องสาวมากินข้าวอะดิ
อ๋อแต่เวลาเพื่อนไปไม่เห็นมีอย่างนั้นด้วยเนาะ <laughs> แย่จัง
เพื่อนจะกินแต่เหล้าอ่ะเพื่อนบอกจะเอาแต่เหล้าเอาแต่เคเอาแต่อะไรหลอดอะไรอ่ะ
โอ้โหไม่เคยนะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าโต๊ะขวามีไหม ลิ้นชักอ่ะ
อ่ะดูไหมล่ะกูจะเปิดให้ดู
แสดงว่ามันไม่มีแล้วไงโอเค
เออ แล้วเป็นอะไร มาหาเพื่อนได้ไหมอยากเลี้ยงอยากขอแค่มา
โอเคแต่กูตอนนี้กูไปได้หมดแหละ ขอแค่มีของฟรีกินนะตอนเนี้ยกูก็ชีวิตกูจะชิบหายไวายวอดอยู่แล้วนี่
โอ้ โห หาพูดไปเรื่อยแต่ไม่เป็นไรหรอกแต่เพื่อเพื่อนกูก็ทำได้จะมาวันไหนล่ะกูจองเลยนะ
ได้จองไว้เลย
ตอนนี้เลยไหม
ตอนนี้ไปยังไงล่ะเพื่อน
เอ้า ที่กูยังขับรถไปตอนตีสี่ตีห้าเพื่อไปหามึงเลยอ่ะ
โอ้ยมึงไม่รักกูเลยเหรอวะไอ้เหี้ยจะให้กูไปดาบหน้าจะให้กูตายเลยเหรอ
เอามึงก็ให้พวกหาพวกอะไรขับรถมาดี
โอ้พวกฮามันคงไม่ไหวหรอก
ที่กูยังไปพัทยาได้เลยแต่กูเข้าใจแหละ
เล่นโอเมเกิลหน่อยครับพี่
กูเข้าใจเพื่อนทุกอย่างแหละ เวลาเพื่อนจะมาเหนื่อยๆมาไม่ได้กูต้องเหนื่อยไปคนเดียวโอเคโอเคเพื่อนขอบคุณมากนะ
เออเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวกูไปหา
จะกินอะไรไหม
ผม
กูจะซื้อ
อยาก
แจ้ง
ทิ้งไว้
กินเหล้า
ตำรวจนะครับพี่ไปสูบม้าที่หลังวัด
หืม
อยากกินเหล้า
มาขายยาให้เณรที่วัดมึงเจอก
อะไรนะ
อยากกินเหล้า
ู
กูไม่กินเหล้าไอ้เหี้ยมึงมามึงก็ชวนแต่กินเหล้ามึงพักบ้างเอาอันนี้กูอยากพักเอาจริงๆกูอยากชวนมึงเลิกเหล้าด้วยนะเว้ยแบบนานๆทีเราเจอกันเรากินกันน้อยๆแล้วก็แบบ
อ่ะ
ไปหาถ่ายคลิปอะไรให้เด็กดูกันไหมเหมือนสมัยก่อน
ได้ได้เดี๋ยวหาถ่ายคลิปให้เด็กดูไง
เอออย่างนั้นน่ะเด็กอยากเห็นเราสมัยก่อนนะเพื่อนไม่ใช่แบบ เจอไปปุ๊บ
เพื่อนผมดูครัวอีหม่อมเล้วควยเข่งอะครับพี่ผม
บ้านภูบ้านอะไร
เออ
ควรทำไงดีครับพี่มาล
เออกินกินเอาให้อร่อยนะเพื่อนนะส่งวิดีโอมาให้ด้วยเด้อ
ี
ได้ครับ
ครับรักเพื่อนคนนี้เสมอเด้อ
รักรักเหมือนกันครับเพื่อนรักเหมือนกันครับ
ครับผมเพื่อนรักเพื่อนแพง
เออว่าแต่วันนี้บอลอะไรดีเพื่อน
บอลอันไหนผมไม่แทงครับ
อ๋อ
โอเคนะครับเลิกแทงบอลยังเราเนี่ย
อ๋อผมว่าเดี๋ยวจะโทรไปหาเฮียแบงค์อยู่เนี่ยรู้จักเฮียแบงค์ไหม
อ๋อตอนหมดตอนได้เรียกเสียตอนหมดเรียกสัตว์เหรอครับ
เออว่าแต่เพื่อนไปหากินเหล้าฟรีกับเฮียแบงค์ไหมนะเห็นเขาบอกว่าเห็นบอกเพื่อนบอกว่าเสียเขาไปเยอะว่าจะไปหากินของฟรีกับเฮียแบงค์อยู่
โจโฉที่ว่าร้ายยังมีคนรักเล่าปี่ว่าดีนัก
ใช่เพื่อน
แล้วเพื่อนเลิกแทงบอลยังมองเพื่อนถาม
ก็ยังมีคนชังสู้สู้ครับน้องต๊ะ
โอ้เพื่อนไม่มีตังค์แทงแล้วเพื่อนไปแทงยันหมดแล้ว
ได้ข่าวว่าแอบไปแทงด้วยนี่
ก็ไปแทงมานิดหน่อยเพื่อน
บวกไหม
หอมปากหอมคอผมบวกมานิดๆหน่อย
<laughs> แต่เพื่อนนี่เสียเนี่ยเขาโทรมาทวงจะกระทืบกูเนี่ย
ๆอ๋อ ใช่เหรอ
เออ
สู้สู้เด้อต้าอย่า
อืมพี่
เพื่อดู
ท้อคิดซะว่ายังมีคนเสียเยอะกว่าเราเขายังไม่ท้อ
เขาโทรหาเฮียอ้วน
เช่นจิ๊บเพิ่งซื้อแถว10,000ไป200ลำ
ใช่เหรอ
ไอมิดคนนี้รักพี่มากมากนะครับถึงพี่จะชอบดมเคกินเหล้ากินยาอะไรเหี้ยเหี้ยพี่ทำหมด
ครับผมขอบคุณมากครับน้อง
สุดท้ายพี่ก็ลืมเพียวรูปหล่อคนนี้ ปลดบล็อกเถอะครับพี่สำนึกผิดจริงๆในตอนนั้น
ไม่ลืมหรอกไอ้เพียว
พี่ลืมแล้วสอ
อ่ะมึงเอามาแล้วกันไอ้เพียวรูปหล่อพี่ปลดให้ โอเคปะเพราะจะไปกกสีผมอยู่สีดูหุ้มนะ
มาลี
ว่าไงอ้วน
เฮ้ย
ขอจะมีคนกวนส้นตีนนะขอร้อง
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับน่ารักจังอะครับ
น้องตาไม่อ่านคำคมบาดใจกูเลยนะ
เอออัน พี่จำหนูไม่ได้เหรอ
อ๋อจำไม่ได้ดิหน้าตาเหมือนหนูมีหลายคนอะ
โอ้ โหพี่
พี่คือไอดอลผมมากเลยครับเป็นแบ
เออพี่แต่หนูชอบพี่นะแบบไอชอบที่พี่
ที่ก็ชอบหนูเหมือนกัน
บอยย่างชีวิตของผมเลยพี่บังบอน
อ้าวสวัสดีครับพี่มาลี
สวัสดีครับลุง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหล่นเลย
ไอ้ลุง ลุง <laughs> ฟันเหลือง <laughs> ลุงครับ
ไม่ได้ยินเสียง
ลุง เป็น อุ๊ย อ๋อสวัสดีครับสุดสวย สุดสวยครับ
ว่าไรจ้ะ
ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่ออะไรล่ะนายอ่ะ
อ๋อชื่อต๊อตตี้ครับ
ตอดี้ตอดี้
ครับผม
ตอดี้ทำไรอ่ะ
FiveM ครับ FiveM แฟมิเลียซิตี้ครับ รู้จักไหมอ่ะ แฟม
Keep going, keep doing it.
แม่งใส่ซับอังกฤษใส่กูอีก ไม่เจอคนช่วยๆเลยว่ะ <laughs> โอ้ย
เอ๊ะมาเลย
นี่เหมือนคนติดยาเลย
จิ๊บช้อน200ลำที่ราคา 13,000 ตอนตกจาก 20,000 เขายังขาดทุนตั้งแต่ยัง
ใช่เหรอ
ไม่กล้าคุยอ่ะไอ
ไม่ได้เริ่มยิงเลยหายไป 40-6
โอ้60 ล้านเลยเหรอ เฮ้ยมันมีแต่คนรู้กูว่าเป็นกูได้ไงวะ อยู่ในโหมดคิตตี้ซะด้วย อันนี้น่ารักอยู่ในโหมดคิตตี้เปล่าครับเนี่ย <laughs> เป็น เฮ้ยมันมิวเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ย ไอ้แป๊ะยิ้มว่าไงน้อง
ผมไม่เคยเจอพี่เลยผมดูช่องพี่มานานแล้วนะ
ช่องพี่ชื่ออะไร จริง
ชื่อมาชื่อมาอะไรแล้วอ่ะ
ไอเวนี่กูสตีนสรุปมึงดูกูจริงไหมเนี่ย
ดูจริงดูที่บอกว่าพี่ไปหาลูกจะหาเด็กของพี่ไปต่อยกับใครแล้ววะ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
เก้าครับ
อ๋อ
ผมอยาก ผมติดตามช่องพี่แล้วนะผมอยากพี่อยู่กับใครตอนเนี้ย
อยู่คนเดียวครับ
โอ้ ผมไม่เจอพี่มา1 เมตรเลยอ่ะ
อ้าวสรุปมึงติดตามช่องกูหรือช่องใครกันแน่นี่
ติดตามทุกช่องช่องพี่ช่องคนอื่นด้วย
อ๋อ อ๋อใครหล่อที่สุด
น่าจะเป็นพี่คนเดียวอ่ะที่หล่อที่สุดเลย โคตรเทพเล่นเกมโคตรเก่งเลย ผมดูพี่
แล้วนี่ล่ะ แล้วนี่ล่ะ
โอ้โห ผมอยากเล่นควันแบบนั้นมากเลย
พี่มาลียังดมผมขาวอยู่มั้ยครับ
ใจเย็นใจเย็นเราต้องโตก่อนน้องของเท่ๆแบบนี้มันต้องโตกันก่อน
นี่ตอนนั้นผมอ่ะผมไอ้นั้นไง ผมเขาเห็นเขาบอกว่าเอาน้ำแข็งที่เราทำเองแล้วก็หยด เลมอนแล้วก็เอาเข้าปากแล้วมันจะมีควันออกมาแล้วของคนไทยก็เอาน้ำแข็งมาแล้วก็ใส่
พี่ไม่ชอบอย่างนั้นน้ำแข็งนี่พี่ชอบผงขาวๆแล้วใส่จมูกแล้วจะมีเวิ้งออกมา
จิบช้อนตอนมันตกมา
อ๋อครับ
13,040 ล้านคนไทยแก่แห่ช้อนตามดิคิดว่ามันแค่ย่อตื่นมาอีกวัน
แล้วพี่เล่นเกมอะไรอ่ะเล่นฟรีไฟเหรอ
3,000 เผยผม
อะไรนะครับผม ตอนนี้พี่
พี่
Free Fire กับ GTA ครับผม
พี่ ขอเบอร์โทรพี่หน่อยดิ
ครับผม 083
แป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยจอมืดเฮ้ยไอ้อ้วนจอมืด
อ๋อไม่เป็นไร
ไปเปิดไฟดิ
ไม่เอายายผมหลับอยู่
จะไปเรียกยายมาเคลียร์กับพี่แค่นั้นแน่จะเรียกยายอย่าเรียกพี่
ศูนย์ แปด 083แล้วก็
ไปเปิดไฟก่อนเร็วแลกเบอร์
อ่ะ
ไปเปิดไฟดิ
083
เปิดไฟตรงนู้นอีกอันนึงเปิดไฟสีสว่างน่ะ
อ๋อไม่มีไฟที่บ้านอ่ะ
อ๋อ083
083อ่ะ
316
316แล้วก็
5654
5654ขอบคุณครับพี่
ครับผมโทรไม่ติดหรอกน้องเพราะว่าพี่เปิ้ลหมดเครื่องบิน เองว่าพี่หล่อไหมอ่ะดูรวมๆดิอ่ะ เฮ้ยไปยิ้มมึงว่าพี่หล่อไหม
หล่อ
อ่ะในบรรดานักยูทูบเบอร์ stream เกมอะไรอย่างเงี้ยใครหล่อที่สุด
ใครอะพี่ดิ
ดมเคโชว์หน่อยพี่ชาย
ใครนะ
พี่
เองก็รู้นี่ ดมเคโชว์หน่อยพี่ชายไม่ดมครับ อ๋อมึงโทรมาหาพี่เหรอโอเคโอเคเดี๋ยวพี่เปิดให้แล้วกันโทรมา โทรมาดิ
โอมาแล้ว พอคน ผมโตเต็มหนึ่งก็ทีพี่ ผมก็เด็กผมได้เต็มสอง
อ๋อโอเคโอเคโอเคเปิดเรียนยังอ่ะ
เนี่ยมันโทรไม่ได้อะพี่ผมโทรไปแล้ว
<laughs> มันบอกว่าให้มึงอะเติมเงิน
อ๋อใช่ใช่ใช่
เอ็งอายุเท่าไหร่เนี่ย
เก้า
9อะไรล่ะ
9 ขวบ
อ๋ออาจจะอยู่ป.1ใช่ไหมนี่
ตอนนี้ขึ้นปสามแล้ว
น้องอ้วนลูกเองหรือเปล่าที่ไข่ไว้ทั่วแมป
อ๋อ <coughs> โอเค
พี่ทำคลิปพี่ทำคลิปอันนี้ก่อนได้พี่ที่ดังพี่ทำคลิปอันนี้ได้เปล่า
พี่ว่าจะทำ
ตาม
กระทืบแม่อย่างเงี้ย ดีไหมอะน้อง
พี่ทำ พี่ทำคลิปพี่รู้จักพี่เสือไหม
รู้จักครับพี่เสือไปแล้ว
พี่เสือมาแล้วพี่อยากให้พี่ไปถล่มบ้านพี่เสือ
อ๋อเหรอ แล้ว ไปอยากไปบ้านไอ้คิงเงี้ยรู้จักคิงน้องพี่ไหม
รู้จัก ผมอยากให้พี่อะไปถล่มบ้านพี่เสือผมอยากดูอ่ะผมก็โคตรเกลียดพี่เสือเลยไม่อยากดูช่องพี่เสืออยากดูช่องพี่อย่างเดียว
อ๋อเออไอ้นี่อยู่เป็นนะเนี่ย
ได้เปล่าพี่
เออ
ปัดทิ้งหลายรอบละนะต๊ะอยากปัดกูหัวหยิกหยิกเหมือนมึงอะ
โอเคทำคลิปด้วยนะผมจะ รอกดตากดติด ไลค์
ไอ้อันนี้พี่หล่อไหมพี่ถามก่อนพี่หล่อไหม
หล่อหล่อที่สุดเลย
แล้ว ยิงดุดลิ้นเท่ไหมเนี่ย
อืม โอ้ โคตรเท่เลยพี่สุดยอด ผมเจอสาวๆมาด้วยพี่
โอเคน้อง มีเพื่อนสวยๆไหมล่ะแนะนำพี่หน่อยดิ
นี่ เรียนจบแล้วด้วย
โอเคโอเคเดี๋ยวก็อย่าไปดูตามพี่นะนี่พี่พูดเล่นนะอย่าไปดูตามพี่นะเพราะว่าต้อง18
โอเค
19ก่อนแล้วค่อยโตแล้วค่อย
โอ้ ผมมีแบบนั้นอ่ะมีพ่อให้
โอ้โหสุดยอด
เป็นสีแดงเหมือนกันแต่เป็นลายทหาร
นั่นน่ะ อ๋อดีแล้ว อยู่ที่พ่อมึงสอนแล้วงั้นเออ โอเคน้องพี่ไปแล้ว
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เข้าเมืองละ ระวังออกข่าวเอาอะไรผมก็บอกน้องผมก็บอกแล้วว่าอย่าไปทำตามเป็นอะไร เออ มันก็เท่สำหรับบางคนแต่ผมก็บอกว่ามันไม่ควร รอให้น้องมันโตกว่านี้ก่อน มันไม่ได้ว่าเราจะเอาไปทำตามสักหน่อยเนี่ยก็บอกพ่อกับแม่เขาน่าจะสอนได้อยู่